ซึ่งน้องน้องแตงไทยก็ก็ก็ได้ได้พ่อมาในเรื่องการการเต้นด้วยใช่ป่ะลูก
ค่ะ
อือหือถ้าให้ถ้าให้เต้นแว่นฟอตอนนี้เต้นเต้นได้ไหม
ก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่า
นี่
อืม
แต่ว่ามันมันแค่หนูไม่ได้เต้นนานจนหนูลืมแต่ก็ได้อยู่นิดหน่อย
อืม
เต้นกับพ่อได้ไหม
ได้
ได้
นะ
อ่ะพร้อมกันเลย
อ่ะได้ได้ไม่มีปัญหา
อ่ะเชิญมาสองคนเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเรา
มา
มีเต้นด้วย
เออไม่ได้เต้นไง
อ่า
อืม
เออน้องแตงไทยไม่ได้เต้นไง
อ่า
ค่ะ
คราวคราวนี้แก้ตัว
อ่ะมา
มา
มา
เต็มแหนบมา
อ่าแว่นฟอมา
มา
music
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดทิศทางอะไรกันก่อนไหม
ฮะ
ขวาก่อนนะ
ขวาก่อนโอเค
ขวาก็โอเคขออีกทีมา
เออ
เออมา
แรงๆหน่อย นี่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว นี่โอ้ขนาดไม่ได้เต้นนานแล้วนะเนี่ยโอ
อืม
เป๊ะ
้เป๊ะมากเลย
บางทีก็ลากเขาขึ้นไปเต้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยลากสองคนไปเต้น
ทำไมคุณเหนื่อยทำไมคุณเหนื่อย
อะไรฮะ
ทำไมคุณหอบ
โอ้ยคุณแพทผมสี่สิบแล้วครับ โอ้ย
หอบแล้วอะแค่นี้หอบแล้ว
เออ บวกความแห้งจากเมื่อคืนไปอีกไปใหญ่เลยทีนี้
โอ
ครั้บครับ
เดี๋ยวนะคนนี้เหมือนพ่อใช่ไหม
เหมือนไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
โอ้โหนี่อายังถามอีกเหรอเนี่ยสำเนาถูกต้องขนาดนี้
เหมือนไหมคะแตงไทยของหนูเหมือนพ่อไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนเหมือนตรงไหนบ้างลูก
ขอแยกส่วนทุกคนเลย
ขอแยกส่วนอ่ะเสียงดังๆหน่อยอ่ะคุณอาไม่
อ๋อขอแยกส่วนด้วยอ่าอ่าแยก
เอ่อคิ้วได้มีตาได้มี
ได้ยิน
หน้าได้พ่อมือได้มี ครึ่งหนึ่งของย่าที่เหลือคือของปู่หมดเลยค่ะ
อืม
ของย่าของปู่
แยกชิ้นส่วนร่างกาย
แยกชิ้นส่วนมาก
โอ้แยกชิ้นส่วนได้ขนาดนั้น
แต่นิสัยของแตงไทยคือคือคุณพ่อเลยนะเขาเขามาเริ่มเหมือนพี่แจ๊ดตอนไหนเพราะตอนเด็กๆดูดู
ตอน
ไม่เอาแจ๊สเลยค่ะตอนเด็กๆตอนเด็กๆคือแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยค่ะคุณอาแต่พอช่วงก่อนโควิดอะค่ะ
อืม
เราได้อยู่ด้วยกันหมดเลย ทีนี้ก็
ใช่
เริ่มเรียนรู้พ่อทำอะไรอยากทำตามบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบมี
เออ
feel แบบพ่อเล่นตลกก๊อปปี้พ่ออย่างเงี้ยแล้วสุดท้าย
เออ
อืม
หนูก็ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรหนูอยากเป็นตลก
นี่
จริงเหรอ
ใช่บอกอยากเป็น
ตลกตลกไหมลูก
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้เหมือนกันอือหือ
<laughs>
น้องไทยค่ะพูดเสียงดังอีกนิดนึงนะคะหักสองร้อยแล้ว
อุ้ย
แม้บ้านเราจะเป็นอย่างนี้ฮะแต่เราจะมีการคุยกันหลังบ้านก่อนว่าใครทำการแสดงไม่ดีหรือว่า หรือว่านิ่งอะไรอย่างเงี้ยเสียงไม่ดังพออะไรเงี้ยทางบริษัทเราก็จะหักสองร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อยต่อหนึ่งครั้งอันนี้โดนแล้วนะอันนี้คือโดนสองร้อยนะคือพูดอ้ำอ้ำอึ้ง
อยู่ในบริษัทเหรอคะ
ฮะ
อยู่ในบริษัท
ใช่ค่ะเป็นในเครือเดียวกัน
บริษัท นี่คือในสังกัดหมดเลยเป็นนักแสดงสังกัดหมดแล้ว
นะอ่าโอเค
ใช่มีแค่สองเบอร์เท่านั้น ครับผม
<laughs>
มีแค่นี้พอ
โดนหักแล้วนะแตงไทยลูกสองร้อยโดนหักไปแล้ว
สองร้อยนะ
อืม <laughs> ไม่ได้เลยไม่ได้
แต่ต้องพูดเสียงดังนะลูก
ค่ะ
อืม